สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle แปด คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาควินิจฉัย นาคสิงห์ และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ธุรกิจการงานขยับขยาย ได้รับผลประโยชน์ ได้รับผลกำไรดีค่ะ ท่านที่รอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของงาน ท่านก็จะได้สมดังหวังค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ หรืองานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างศาสนา งานที่มีภาษามากกว่าหนึ่งภาษาเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านจะประสบความสำเร็จ ได้รับการตอบรับ ได้รับการตอบตกลงในสิ่งที่รอคอย ท่านจะสมหวังและได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานค่ะ ท่านใดที่ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ท่านจะประสบความสำเร็จ ได้รับผลประโยชน์ตามที่คาดหวังไว้ค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานแบบที่มีหุ้นส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเป็นงานในลักษณะที่จะต้องมีคู่บัดดี้ ในเดือนนี้ให้ท่านระมัดระวังนะคะ ท่านมีโอกาสเกิดความขัดแย้งกันขึ้นได้ค่ะ ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎระมัดระวังการเกิดความผิดพลาด การเกิดปัญหาอุปสรรค เกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆ อาจเกิดการเข้าใจผิด หรือต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้น และตัวท่านเองก็มีโอกาสที่จะเกิดคู่กรณีมีโอกาสที่จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาล อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือไปในนามขององค์กร ไปในนามของบริษัทก็ได้ค่ะ หรืออีกในหนึ่ง บริวารอาจจะใส่ความทำลายชื่อเสียงแก่ท่าน ขอให้ท่านระมัดระวังรอบคอบในทุกๆการกระทำ และให้ระวังเรื่องของคำพูด เรื่องของอารมณ์ไว้ด้วยนะคะ แต่ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุน ให้ความเป็นธรรมแก่ท่านอยู่ค่ะ ท่านจะเอาชนะทุกปัญหาอุปสรรคได้ บารมีของท่านจะเหนือศัตรูค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคต้องมน นาคปรก และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ตัวท่านเองจะมีความเครียด มีความวิตกกังวลใจไปก่อนล่วงหน้า เกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากิน เกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทอง เกี่ยวกับเรื่องรายรับทรัพย์สินต่างๆค่ะ ท่านกลัวว่าจะหาได้ไม่พอกับรายจ่าย ท่านกลัวว่าจะหมุนไม่ทันบ้าง คิดไปต่างๆนานา ขอให้ท่านใจเย็นและไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะท่านจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงินการทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ และถึงแม้จะมีรายจ่ายเข้ามาหลายช่องทาง แต่ตัวท่านก็จะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางเช่นกัน การเงินจะคล่องมือจะคล่องตัวกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านมีโอกาสได้รับมรดกตกทอด หรือได้รับทรัพย์สินเงินทองจากวงตระกูลด้วยนะคะ หรืออีกในหนึ่ง ท่านอาจได้โชคลาภเป็นอสังหาริมทรัพย์มาครอบครอง หรือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของท่านจะให้โชคลาภแก่ท่านค่ะ ในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคลาภให้ความร่มเย็นเป็นสุข ให้ความสิริมงคลแก่ตัวท่านนะคะ อย่างไรแล้วก็ขอให้ท่านหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล จะด้วยวิธีใดจะด้วยทางใดก็แล้วแต่ ตามที่ท่านสะดวกและตามกำลังศรัทธาของท่านเลยค่ะ แต่ขอให้หาโอกาสทำบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มบารมีและเสริมสิริมงคลให้กับตัวของท่านเอง ความโชคดีและสิ่งดีๆทั้งหลายจะเข้ามาสู่ตัวท่านค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคราชา นาคเนรมิตเมือง และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ท่านมีโอกาสเกิดอาการอ่อนล้า อ่อนเพลีย อาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงาน มีอาการคิดมาก มีความเครียด สับสนทางอารมณ์ ฮอร์โมนแปรปรวน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยค่ะ และอาจส่งผลให้เกิดโรคอื่นตามมาได้ เช่น โรคกระเพาะอาหาร โรคลำไส้ อาการปวดหัวไมเกรน เป็นต้นค่ะ ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบกระดูก เข่า ข้อ ระบบเส้นเอ็น ระบบกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆของร่างกาย และท่านก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคผิวหนังต่างๆได้ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของท่านให้ดีค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคบันดาลน้ำ นาคขอบวช และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า คนโสดชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเดือนนี้ตัวท่านจะมีเสน่ห์ค่อนข้างมาก จะมีคนเข้ามาสนใจและอยากทำความรู้จักในตัวท่านหลายคน ซึ่งก็อาจจะทำให้ท่านมีความสับสนกังวลใจอยู่บ้าง เพราะไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี ไม่มั่นใจ และไม่รู้ว่าคนไหนที่ดีและเหมาะสมกับตัวท่านมากที่สุดค่ะ ซึ่งผู้ที่เป็นคู่ของท่านนั้นจะมีลักษณะที่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลท่าน และมีลักษณะนิสัย มีไลฟ์สไตล์คล้ายคลึงกันกับท่านค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเดือนนี้ตัวท่านมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก ท่านทำอะไรก็ดูดี ดูฉลาด ดู smart ไปเสียหมดค่ะ แต่ระหว่างท่านกับคนรักกลับมีความเหมือนเดิม คือเป็นปกติเหมือนเดิม เหมือนเมื่อก่อนที่เคยเป็นมาค่ะ เช่น คู่ใดที่หวานอยู่แล้วก็หวานก็ดูแลเอาใจใส่กันเหมือนเดิม ไม่ได้เพิ่มเติมความหวานให้มากขึ้น ผู้ใดที่ปฏิบัติต่อกันแบบเรียบง่าย ก็ยังคงเรียบง่าย ยังคงเฉยๆเหมือนเดิม ไม่ได้พัฒนาความหวานต่อกันให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ผู้ใดที่ปฏิบัติต่อกันเหมือนเพื่อน ไม่หวานไม่หวือหวา ก็ยังคงปฏิบัติเช่นนั้นเรื่อยไป และสำหรับท่านที่อยู่ในช่วงคบหาดูใจกัน เป็นแฟนกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ในเดือนนี้การสร้างอนาคตหรือการพัฒนาในเรื่องของความรักก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการจงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle แปด พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ